เอาทักเอาเลยอ่า
ต้องมีวันที่นะสองปี
เอาทักอ๋อมาไอเปิดก่อนทักไอเปิดก่อนแต่เดี๋ยวเอาใหม่
แล้วสองปีก็ต้องมีวันที่
ดูดิ โอ้โหสภาพ นี่ไงที่รั่วก็เจอจุดเลยเนี่ย
ปะโถ
ไอ้ที่รั่ว
มันกะดินหน้าแรง
อ่าไม่เขา แบบทำงานหนักเราบอกเอาของแท้ใส่
แล้วเอาข้างหน้าขึ้นมานี่มีวันที่ป่ะ
อืมของแท้ครับจัดแท้ให้เลย
ทำไมมันประกอบแปลกๆนี่
อ่า
อย่างนี้
ครับรับประกันให้หนึ่งปีเอา เอา ครับ นี่ก็มาแต่เช้านะเนี่ยจะมาตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ไปแปดโมง มาเดินไปกินอาหารเจอยู่เนี่ย รับประกาศให้รับประกันลูกค้าหนึ่งปีครับ Toyota Hilux Vigo ครับ อ่าเนี่ยเนี่ยดึงเอาเลยครับง่ายๆ ครับ